คุณเป็นยังไงในสายตาเขาในอดีต และในตอนนี้นะคะ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่แรนดอมตอบคำถามนี้กันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตัวตนของคุณในอดีตเนี่ยในมุมมองของเขาเนี่ยคุณเป็นยังไงกันนะ เรามาดูกันค่ะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้น8เหรียญ คุณอาจจะดูเป็นคนที่มีความแบบ แพทเทิร์นเดิมๆทำอะไรเดิมๆนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ มันขึ้น อัศวินถือถ้วยแสดงว่าคุณเป็นคนที่แบบอ่อนโยนมาก เป็นคนที่มีความแบบจริงจังในเรื่องของความรัก มีแนวโน้มสูงว่าคุณเป็นคนที่แบบมนุษย์บูชาความรักสูงมาก เมื่อรักมากนะคะ คุณก็จะเป็นลักษณะของคำว่าค่อนข้างหวงเขา ใส่ใจเขานะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ คือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่แล้วอะคุณดูจะไม่พยายามในการที่จะพัฒนาตัวเองด้านอื่น คุณดูน่าเบื่อ8เหรียญก็คือเป็นอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วก็4ดาบเนี่ยเป็นพลังงานของความแบบทำอะไรแบบเดิมอะไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเป็นคนน่าเบื่อในสายตาเขานะคะ ซึ่ง ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ต้องการความตื่นเต้นท้าทายในชีวิตหรือเขาอาจจะมีความแบบทะเยอทะยานในเรื่องของชีวิตซึ่งเขารู้สึกว่า ตัวคุณและเขาเนี่ยมีความคิดที่มันไม่ค่อยตรงกันมุมมองที่เขามองคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเด็กนะเขามองว่าคุณเด็กคุณยังแบบมีความคิดหลายๆอย่างที่แบบ มันไม่สามารถที่จะแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาอะไรกับตัวเขาได้มากมายนะคะความคิดมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อ่ะนะคะเขามองว่าคุณมีความคิดที่แบบ ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่เขาไม่มีความแบบ respect หรือให้เกียรติกับความคิดของคุณเท่าไหร่นะคะ แต่คุณอะอย่างที่บอกว่า คุณอาจจะไม่ได้ด้วยความที่คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ในความรู้สึกของคุณแล้ว คุณเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะรักแล้วรักเลย ใช่แล้วคือใช่สำหรับคุณเลยคุณจะพยายามดูแลแล้วก็ถนอมให้มากที่สุดคุณอาจจะเป็นมนุษย์ธาตุดินก็ได้เพราะมีความแบบแพทเทิร์นค่อนข้างสูงอาจจะเป็นแบบพวกราศี พฤษภกันมังกรนะคะซึ่งมีความแบบแพทเทิร์นหรือเป็นมนุษย์ที่มีความแบบไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมากมายอะนะคะเป็นคนที่แบบถ้าโอเคกับสิ่งไหนแล้วก็จะอยู่กับสิ่งนั้นยาวๆ แต่ในมุมมองของเขาคือคุณขาดการพัฒนาตัวเอง และตัวเขาเองอะยังอยากที่จะเติบโตหรือว่าไปข้างหน้าอยู่อะซึ่งมุมมองของเขาในตอนนี้เขามองว่าคุณคงได้แค่นี้แหละ คุณมันกระจอกอะคุณได้แค่นี้คุณคงจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะคะเขาจึงเลือกในการตัดจบคุณแล้ว อาจจะไปเลือกคนอื่นก็ได้ นะคะทีนี้ขอดูมุมมองของเขาที่มีต่อคุณในปัจจุบันรวมถึงอนาคตหน่อยว่าหลังจากที่คุณโดนตัดจบไปแล้วเนี่ย แล้วชีวิตของคุณเปลี่ยนไปยังไงเอ่ย ความ คือคนเรานะคะเวลาที่ตัวเราอะ ตั้งใจในการฝากชีวิตไว้ที่ใครอะ เมื่อความสัมพันธ์นั้นมันพังทลายมันเหมือนการที่คุณสร้างหอคอยอะ สร้างแบบหอคอยแบบสูงเลย เพราะคุณตั้งใจแล้วกับความรักครั้งนี้ เมื่อความรักมันไปไม่ได้มันเหมือนหอคอยนั้นมันพังทลายลงต่อหน้าต่อตาคุณอาจจะต้องใช้เวลากว่าที่คุณจะทำใจกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะแต่หมอรู้สึกว่าคุณกลับมารักตัวเองได้ค่ะแต่มันต้องใช้เวลานิดนึง คุณเป็นคนที่แบบไม่ได้รีบร้อนคุณอยู่กับตัวเองได้นะไม่ใช่ว่าอยู่กับตัวเองไม่ได้หรืออาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบออกมาแล้วเหมือนเป็นอารมณ์แบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะ แบบ ออกมาก็เจอคนไม่ได้จริงใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้คุณแบบท้อแท้กับเรื่องของความรักดังนั้นคุณเลยเลือกในการกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองให้มันมากขึ้นตั้งสติค่ะตั้งสตินะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบหลงงมงายแล้วก็แบบ หรือพยายามในการดึงความรักครั้งเก่าดึงความรักครั้งเก่าหาคนใหม่มาคุยแก้เหงา ชีวิตมันอลหม่านจนแบบ จนคุณไม่เหลือใครอ่ะจนคุณรู้สึกว่าโอเคฉันพอแล้วฉันต้องอยู่กับตัวเองละฉันต้องกลับมาตั้งสติละ จุดนี้แหละมันเป็นจุดที่โชคชะตาตั้งใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะเพราะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบบางครั้งคุณ safe zone จนเกินไปอ่ะแล้วบางครั้งอ่ะคุณแบบวิ่งหาความรักจากจุดอื่นคุณไม่ได้รักตัวเองมากเพียงพอความรักที่ดีนะคะมันต้อง balance กันระหว่างการรักคนอื่นกับการรักตัวเองบางคนนะคะรักคนอื่นมากเกินไป เราเหมือนโหยหาจากความรักคนอื่นตลอดเวลาเลยอะ แต่บางคนเองก็รักตัวเองมากเกินไปจนเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นแล้วอะความรักที่ดีมันคือการ รักตัวเองให้เป็นและไม่เอาเปรียบคนอื่นนะคะซึ่งจุดเนี้ยคุณน่าจะได้เรียนรู้หลังจากที่ เหมือน ต้องตั้งสติกับความ ความรักหรือชีวิตณจุดหนึ่งหลังจากที่เจอความรักที่ต้องใช้คำว่าบัดซบเลยในจุดหนึ่งเลยนะคะทั้งรักเก่าทั้งรักใหม่มันต้องตั้งสติให้ดีๆเลยนะคะเมื่อคุณอยู่ใน part ที่กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะไม่เอาละฉันขออยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งฉันอยากจะกลับมารักตัวเองในวันที่คุณรักตัวเองในวันที่คุณแบบไม่สนใจอะไรใครอ่ะมันจะมีคนมาสนใจคุณนะหนึ่งถ้วยว้าวแต่คุณกลัวความรักน่าดูเลยแฮะ และชีวิตของคุณในด้านอื่นล่ะมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างล่ะคะ หลังจากที่คุณตัดสินใจในการตัดเรื่องเกี่ยวกับความรักทิ้งไปใช่ไหม การเงินของคุณจะดีขึ้นมหาศาลเลยใช้คำว่ามหาศาลเลยนะ9เหรียญเนี่ยคือคนที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแล้วก็มีเงินมีทองมีชีวิตที่แบบ คุณอาจจะมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็ได้นะคือคุณสามารถอยู่กับตัวเองได้อะค่ะแล้วคุณอาจจะมีในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงที่คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจ ชีวิตของคุณน่ะ หลังจากที่คุณเจอมรสุมชีวิตมาเนี่ย คุณ discuss กับตัวเองหรือ เข้าใจโลกมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะเราต้องหาความสุขให้กับหัวใจตัวเองให้เป็นแล้วเลือกในการรักคนที่เขารักเราคุณจะมองเห็นความรักรอบตัวมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนรักแบบถวายหัวให้คนคนเดียวพอคนคนหนึ่งมันออกไปจากชีวิตคุณเป็นยังไงคะหอคอยถล่มชีวิตพังทลายไม่มีชิ้นดีดังนั้นเมื่อคนคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบยอดเขาในความรู้สึกของคุณมันจบลงไปคุณเห็นในความสวยงามของสิ่งรอบข้างคนรอบข้างของคุณดังนั้น การเงินของคุณมันมีโอกาสในการที่จะมีดีขึ้นมหาศาลไม่ต้องเปย์คนอื่นแล้วไงเปย์แค่ตัวเองมีความสุขฉ่ำๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการเงินแล้วการทำงานของคุณนะคะมันมีคำว่า connection บางคนอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการงานเกี่ยวกับชื่อเสียงแนวโน้มในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือถ้าคุณทำงานประจำคุณก็อาจจะมีคำว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับการ support ได้รับการโปรโมทในทิศทางที่ดีนะคะดูดีเลยค่ะนะคะหลังจากผ่านช่วงเวลามรสุมชีวิตผ่านจุดบัดซบของชีวิตได้เนี่ย ชีวิตของคุณคือแบบดีขึ้นเยอะมากนะคะแล้วคนที่ทิ้งคุณไปล่ะ เขายังนึกถึงคุณบ้างหรือเปล่าคะ เขาอะเริ่มต้นใหม่ เขาเริ่มต้นใหม่ก็จริงในช่วงเวลาแรกๆของการเริ่มต้นใหม่มันดีงามอลามจิตค่ะแต่ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเขารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับคนใหม่ที่เขาไปเจอนะ คนใหม่ที่เขาไปเจอดูเหมือนว่าก็เห็นแก่ตัวแบบเดียวกับเขาอะค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ คนเรามันต้อง balance ตรงกลางระหว่างความรักคนอื่นกับรักตัวเอง ตัวเขาก็รักตัวเองฉ่ำเลย ตัวคุณก็รักเขา มันไม่มีคำว่าตรงกลาง เพราะฉะนั้นนะเมื่อเขาเป็นแบบไหนเขาก็จะเจอคนแบบเดียวกัน คนที่รักตัวเองเหมือนกัน คนที่เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าแบบมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันตลอด เขานึกถึงคุณนะ เพราะคุณน่ะยอมเขาตลอดให้กับเขาตลอดนะคะ เขามีเรื่องเดือดร้อนอะไร คนที่พร้อมจะเปย์ฉ่ำคือตัวคุณ ไม่มีก็หาให้ แล้วตอนนี้ล่ะคะ ตัวคุณน่ะ เป็นยังไงคะในมุมมองของเขาโอ้คุณดูมีความอู้ฟู่อ่ะ คุณดูมีความมั่นใจอ่ะ มั่นใจชนิดว่าไม่ค่อยเรียกว่าไม่เฉลียวตามองเขาเลยอ่ะ คือเหมือนเขาได้หายไปจากชีวิตของคุณ ก็เป็นแบบเดียวกับที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ ในวันที่คุณอ้อนวอนเขาเคยมองคุณในหางตาไหมล่ะก็ไม่ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็รับกรรมไปซะ ตัวคุณน่ะเดินหน้าไปไกลแล้วล่ะค่ะ